สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่งานเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะ ซึ่งงานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ ยังมีเวลานะคะผู้ชมค่ะหลังจากคลิปลงแล้ว เชิญชวนนะคะ มาเที่ยวงานเกษตรกัน มาซื้อต้นไม้ค่ะ ไปปลูกเลี้ยงกัน ต้นไม้มีหลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายชนิดมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในค่ะ
เราฟังเฉลยว่าถูกหรือไม่ถูกอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ ท่านอาจารย์ฝากขยาย
คุณนายตื่นสาย สามต้นหนึ่งร้อยบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาท ดอกผีเสื้อ สี่สิบบาท หลิวแคะ อาโกนิมา หลายสายพันธุ์ค่ะ วันนี้พาผู้ชมมาเดินอยู่งานเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะ งานมีถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาเดินชมกันได้ มีสินค้าการเกษตรหลากหลายมากเลย อุ้ย มะลิ มะเฟือง ตรงนี้เป็นมะเขือเทศ มะละกอ พริก มีมะละกอ มี พริกกะเหรี่ยงก็มี สะระแหน่ ใครอยู่ใกล้เกษตรกำแพงแสนนะคะ มหาลัยเกษตรกำแพงแสน เชิญชวนนะคะ มาเดินเที่ยวงานกัน งานเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ที่นี่มีสินค้าทุกอย่าง แล้วก็จะมีซุ้มนักศึกษานะคะ มาให้ความรู้ ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรหลายๆซุ้มนะคะ แมลงสกุลชนิดใหม่ของโลก โอ้ ชนิดใหม่ของโลกเลยนะ ศิลปะการพับกระดาษ พับกระดาษเป็นแมลงต่างๆ เหมือนจริงมาก เหมือนจริงมาก
ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่หนึ่งแผงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจากภาควิชาสัตวบาลนะคะ
นี่
มีไข่ไก่นะคะ
มีเล่นเกมด้วยไม่เอา <laughs> มีเล่นเกมด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นตระกูลสนนะคะ สนแล้วก็กุหลาบ สนชนิดต่างๆ อันนี้สนเลื้อย เดซี่เลื้อย สนออสเตรเลีย งานเกษตรก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ต่างๆ อุปกรณ์การเกษตรนะคะ เมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย ร้านนี้เมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะคะ อันนี้ปุ๋ย ร้านปุ๋ยค่ะ ค่ะ ร้านปุ๋ย ทุกอย่างมี หาอะไรกันอยู่ อันนี้จากเย็บผ้า จากเย็บผ้าชนิดต่างๆ ค่ะ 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 นี่นะคะ ซุ้มอยู่ตรงนี้ค่ะ จากเย็บผ้า ค่ะ มาเดินกันได้นะคะ วันนี้แลนแลนพาทุกท่านค่ะ มาเดินที่งานเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะ อุปกรณ์การเกษตรทุกอย่างมีค่ะ เครื่องตัดหญ้า เครื่อง นี่เป็นเครื่องตัดหญ้า วิดูราคา มาดูราคาค่ะ ดูราคา ราคาเบาด้วยเนี่ย สามพันเก้าร้อย ตัดหญ้า นี่ สี่พัน เป็นเครื่องตัดหญ้าไหมคะไฟสปอตไลท์ สว่างจ้าเลยนะคะ เปิดขึ้นมา อืม อันนี้ไม้พ่น
แบตเตอรี่นะคะสำหรับฉีดพ่นนะคะ อันนี้เป็นที่ชาร์จไฟนะคะ อันนี้มีสองระดับนะคะนะคะ อันนี้ระดับที่หนึ่งอันนี้ระดับที่สอง
สาธิตให้ดูเสร็จ
มาก
ฉีดพ่น ฉีดพ่นฆ่าแมลง ส่วนด้านนี้ ถ่ายให้ผู้ชมได้ชมแบบภาพรวมๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างน่ามาเดินมากเลยค่ะงานเกษตรศาสตร์เนี่ย เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านใดยังไม่เคยมาเชิญชวนนะคะแต่ว่าแลนแลนก็คิดว่าหลายๆท่านก็เคยมาแล้วทั้งนั้นเลยค่ะนี่เป็นสายยาง สายยางอุปกรณ์ อุปกรณ์ก๊อกน้ำต่างๆบูธต่างๆมีครบค่ะ
แม่แม่เดินไปตรงไหนกัน
เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ นี่บวบ ขัดหลัง ขัดหลังข้าว ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋ากระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้า ผ้าปูโต๊ะ ผ้ากันเปื้อนมีครบ
พี่อันนี้สวยไหม
อันนี้เป็นผ้ายาง ผืนละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ปูโต๊ะได้นะคะ
พี่
ปูโต๊ะได้
คุมกง มันมีลายแมวนั้นด้วยอ่ะ
ผืนเล็กผืนใหญ่มีหมด
เนี่ยจะเอาขนาดร้อยหนึ่ง
ตรงนี้จะเป็นผ้าขนหนู ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวค่ะ ผืนละหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบบาทมี หมอนอิง มีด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 ต่างๆค่ะ ส่วนร้านนี้จะเป็นครกหินครกหินแล้วก็ หินขัดตัว รองเช็ดเท้า อันนี้เป็นหินรับมีด หินรับมีดชนิดต่างๆครกหินมาจากที่ไหนคะเนี่ย
อ่างศิลาครับ
อ่างศิลาอ๋ออ่างศิลาจะขึ้นชื่อนะคะ อ่างศิลาดูค่ะใบเล็กใบน้อยมีหลายไซส์หลายขนาด
ไปเป็นดังเลยครับ
เนี่ยอุ้ยลึกจังเลยอ่ะลึกดีจังเลย เพราะว่าเคยเห็นแต่แบบตื้นๆนะคะนี่ลึกมากเลยเนี่ยไม่ต้องกลัวกระเด็น
เนี่ยยังไง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ๋อ อย่างนี้ตำไม่ค่อยกระเด็นนะคะ
ไม่กระเด็นครับไม่กระเด็นมาตรฐานเลยครับ
ไม่ค่อยกระเด็นนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวก็จะทำใหม่แล้วเนี่ย
อ่า
ตอนมันตื้นนิดเดียว
อ่าใช่ค่ะใช่เพราะว่าเมื่อก่อนจะทำตื้นๆนะคะเวลาตำนี่กระเด็นกระดอนหมดนะคะอันนี้แบบจะเป็นเป็นหลุมดีมากเลยค่ะ
มันก็ดอกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยพอพอมีป้องก็ตำได้เลย
ค่ะและอย่างไซส์ไซส์เนี้ย เราเปิดเปิดจำหน่ายที่เท่าไหร่คะเนี่ยไซส์เนี้ย
ใบนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทอุ้ยไม่แพง
ใบนี้สี่ร้อยห้าสิบ
ไม่แพงค่ะ
สามนิ้วสี่นิ้ว
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้เดินทางมาจากอ่างศิลานะ เดินทางมาจากอ่างศิลาค่ะ อันนี้เป็นถ่าน
ไม่กระล้าน ห้องน้ำตู้เย็นรถยนต์ตู้เสื้อผ้า
ดูดกลิ่นวางในตู้เย็นเนาะชั้นยอดเลยนะคะ
ตู้เย็นครับ ครับ
อ๋ออันนี้ก้อนเท่าไหร่คะ
ก้อนสามห้าสามก้อนร้อยครับ
สามก้อนหนึ่งร้อยบาทอันนี้ดูดกลิ่นในตู้เย็นนะคะอันนี้เชื่อไหมคะว่าแลนเคยใช้นะเคยใช้คือใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้เลยเวลาเราใช้ไปสักเดือนสองเดือนเอามาตากแดดแล้วเอากลับไปใช้ใหม่ได้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละนี่ถูกต้องถูกวิธีครับถูกวิธี
อ่า
อันนี้คือวิธีเลย
คือแล้วจะใช้ได้นานนะคะ
ไม่ได้นานใช้ไปเรื่อยๆไม่ต้องลงทุนครั้งเดียวก็
ลงทุนครั้งเดียวจบเลยนะคะดูดดูกลิ่นได้ดีมากเลยนะคะแลนเคยใช้นะอันนี้สามก้อนร้อยอ่าถ้าท่านใดสนใจนะคะสินค้าร้านนี้นะคะโทรสอบถามได้มาไม่ถูกโทรสอบถามได้นะคะศูนย์
ซื้อตั๋วเลย
หก สอง ห้า หนึ่ง สาม ห้า สาม สอง ห้าค่ะโทรสอบถามได้เลยถ้าถ้าเข้ามาร้านไม่ถูกนะคะมีสินค้าหลากหลายอย่างหลากหลายชนิด ขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะค่ะ ไปกันต่อส่วนตรงนี้จะเป็นธูปหอม เดี๋ยวอันไหนน่าสนใจแรงก็จะแวะนะคะ อันไหนที่น่าสนใจตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ภาพสามมิติสี่มิติ อุ้ย อ่ะดูสิ ตรงนี้จะเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะใส่เดินแล้วก็จะไม่ปวดเมื่อยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยบาทและด้านนู้นก็จะมี ห้าร้อยเก้าสิบบาท รองเท้าเพื่อสุขภาพค่ะ สำหรับผู้สูงอายุ ใส่ได้ดีเลย อันนี้จะเป็นผ้าถุงผ้าฝ้าย ผ้าฝ้าย นี่เดินมามาเดินเที่ยวงาน มีปูเผาปูย่างด้วยนะคะ นี่ควรจะบางตาหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่านะ แลนเดินทางมาถึงที่นี่บ่ายโมงกว่าๆค่ะ บ่ายโมงกว่า ก็มาเดินถ่ายภาพให้ผู้ชมได้ชม ผู้ชมทางบ้านจะได้รู้ว่าที่นี่มีอะไรจำหน่ายบ้างอุ้ย น่ารักจังเลยค่ะ เนี่ยน้องแมว ทาสแมว ทาสแมวอะดูสิ แต่ละตัวหน้าตาบ้องแบ๊วมากอะ อะดูเธอนอนดูเธอนอนค่ะ <laughs> อะดูนี่อะตาแป๊ว ตาขี้อ้อนรับหนูไปอยู่ด้วยหน่อยประมาณนั้นเลยอะ <laughs> บ้านแมวไหมคะน่ารักมาก โอ้ น่าทานทั้งนั้นเลยผู้ชมดูนี่ดูนี่ ผลไม้แช่อิ่ม เอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าผลไม้อะไรผลไม้อบ อบ ผลไม้อบ มะขาม มะขามแช่อิ่มมีทั้งอบมีทั้งแช่อิ่มนะคะ ไส้อั่วก็มีค่ะ ส่วนตรงนี้ทอดกันใหม่ๆเลยค่ะ ทอดกันใหม่ๆเลย ถั่วทอดกรอย ถั่วคลุกกรอยแล้วก็ลงไปทอด อันนี้จะเป็นห่อหมก ห่อหมกย่าง ปลาอินทรีปูม้ากุ้งมีค่ะ กว้างมากอ่ะ กว้างมากเดินจนงงหมดแล้ว
ชิมจากคุณพี่ไม่ชิมหรอก
อันนี้เป็นดอกไม้อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยทำเสียใจเลยเนี้ย
อ๋อ ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ ดอกไม้พลาสติก นี่ช่อละยี่สิบบาทผู้ชม สวยๆแบบนี้เลย ดอกไม้พลาสติก ดอกไม้พลาสติก นะ อย่างตรงนี้จะมีภาชนะแก้วจาน ใบละยี่สิบห้าบาท ผู้ชมค่ะ เนี่ยใบละยี่สิบห้าบาท
ก่อนได้เลยครับ
ใบละยี่สิบห้าบาท สวยๆอย่างนั้นเลย ใบละยี่สิบห้าบาท มาดูลายค่ะ ดูลวดลายของเขาค่ะ
ครับ
เนี่ย สวยมาก อุ๊ย สวยมาก นี่จานลึกนะคะ นี่เป็นจานจานสำหรับทานข้าวเนี่ย มีความลึกนะคะ อุ้ยละแก้ว ดูแก้วค่ะ สวยๆนั้นเลย อันนี้ใบเท่าไหร่คะ
อันนี้ ใบละร้อยห้าสิบครับ
ใบละร้อยห้าสิบ ใหญ่สะใจดีจังเลย นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ
ของขวัญปีใหม่ได้ครับพี่
มีกล่องให้นะคะ
ได้ครับพี่กล่องให้ครับ
ซื้อเป็นห่อของขวัญได้นะคะ เนี่ย งานเกษตรศาสตร์แวะมาชมกันนะคะ ด้านนี้ค่ะ พาผู้ชมมาถึงมุมนี้ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นของเล่นน้องๆ เดี๋ยวนี้ ตักแก ตักแก โอ้ มีแปลกๆ อ่ะดูสิ หมาน้อยเห่าป๊อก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  โซนนี้ก็จะจำหน่ายเสื้อผ้า จะมีเสื้อผ้า ชุดชั้นในสุภาพสตรี
โมมาอยู่ที่เนี่ยถาวร
อุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์
เด็กเตรียมได้นะคะพี่ขาตั้งห้าสิบบาทจ้า ทุกแบบเลยนะคะพี่ห้าสิบบาทจ้า เก็บเตรียมได้นะคะ มาทำอะไรดีจ้าถามได้นะคะ
อุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์ ร้านนี้ก็จะเป็นหมวก รองเท้า กิฟต์ช็อป
แหมแล้วเรียกตลก เขาเตือน
สวัสดีครับท่านผู้สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยหรูอยากจะเก๋อยากจะเท่มาแล้วครับ ร้านเก๋บูติก
ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นรองเท้า รองเท้า ราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาท หกสิบบาท ราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะคะ ส่วนด้านนี้ก็ ราคาหนึ่งร้อยบาท มีรองเท้าผ้าใบด้วย แล้วก็รองเท้าแตะแบบนี้ รองเท้าฟองน้ำแบบนี้นะคะ หมอน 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 อันนี้เป็นหมอน หมอนยางพารา ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนตรงนี้ จะเป็นเครื่องประดับ อันนี้เป็นแหวนเครื่องประดับ
เลือกแบบเลือกลายก่อนได้นะคะ
ดูตัวไหนดีคะ ใส่ไซส์ไหนดีคะ
เอาไม่เป็นไรค่ะ มีสร้อย มีแหวน ทุกอย่างมีครบ วันนี้แลนแลนพาผู้ชมทางบ้านค่ะ มาเดินงานเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะ มาเดินงานเกษตรศาสตร์กำแพงแสน งานมีถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ค่ะ ท่านใด อยากจะมาเดินงานเชิญชวนค่ะ สะดวกวันไหนก็มาวันนั้น วันที่ สิบ นะคะ งานมีถึงวันที่ สิบ ค่ะ มาเดินกันได้เลย อยู่นี่ ไข่ต้มมั้ง ไข่ต้มยางมะตูม สิบบาท ชิ้นละสิบบาท เมื่อกี้ดู หมอนยางพารานะคะ อยากได้แต่ว่ายังยังหิ้วมัน จอดรถอยู่ไกลมากเลย แล้วก็ หิ้วไม่ไหวอ่ะ หิ้วพลุงพลัง
เสื้อผ้าที่บอกว่าเออกางเกงตัวเนี้ยราคาเพียงยี่สิบบาทถึงสองพันเก้าบาทใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงใส่แบบไหนใส่เสื้อผ้าแบบไหนแบบไหน ขาซ้อมขาแหวน
ตรงนี้คนเยอะ เย็นๆนะคะ ยิ่งเย็นๆนะคนเยอะมากเลยช่วงเย็น ช่วงเย็นเนี่ยเดินเบียดกันเลยนะคะ นี่ ตอนนี้ บ่ายสามแล้วเนี่ย บ่ายสามแล้ว ดูร้านนี้ gift shop shop งานเกษตรกำแพงแสนนะคะ งานเกษตรกำแพงแสนค่ะ ถึงวันที่สิบ งานมีถึงวันที่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จริงๆแล้วแลนแลนนี่บ้านอยู่นครปฐมนะคะย้ายมาเป็นคนนครปฐมเนี่ยก็ สามสิบปีได้แล้ว แต่ว่ามาเดินงาน มาเดินงานเกษตรเนี่ย นับครั้งได้เลยนะคะ นับครั้งได้เลย เมื่อปีที่แล้วไม่ได้มาปีก่อนนู้นมา ปีก่อนนู้นก็มาถ่ายทำ มาทำคลิปให้ผู้ชมทางบ้านได้ชม พอพาผู้ชมเดินชมด้านในเสร็จนะคะ ดูว่าสินค้ามีอะไรจำหน่ายบ้าง เดี๋ยวเราจะเดินออกไป พาผู้ชมไปชมต้นไม้นะคะ เครื่องเงินก็มี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้าย ตรงนี้จะเป็นร้านเงิน เครื่องเงิน อุ้ยดูร้านเครื่องเงินค่ะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ได้แวะร้านทองเหลืองมา ก็ได้แหวน ได้แหวนทองเหลือง ทองมันแพง ใส่ทองเหลืองไปก่อน เห็นค่ะเส้นละหนึ่งร้อยบาท ผ้าถุงสวยๆทั้งนั้นเลย พวกผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผ้าฝ้ายผ้าไหมมี นี่ดูเนี่ย ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสวยมาก
ร้อยเก้าเก้าค่ะ ถ้าฝั่งนี้ร้อยห้าสิบค่ะ ตามสบายเลยค่ะ มีหลายแบบเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรคะ
ผ้าฝ้ายค่ะ
เป็นผ้าฝ้ายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ไอ้ที่ที่เย็บเย็บแล้วไม่มีใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องต้องเย็บอะค่ะ เราป้ายเอาอะค่ะ ป้ายเอาแล้วก็ผูกเอาค่ะ
อ๋อ
เราไม่จำเป็นต้องต้องต้องทำแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อน
อืม สวย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ยังไม่เย็บ อยากได้แบบที่เย็บแล้ว ไอ้ที่เย็บแล้วก็ลายไม่ถูกใจ ลายไม่ถูกใจก็ต้องดูไปก่อน เยอะนะคะ ตรงนี้เยอะเลย ร้านนี้ก็มี เนี่ยเป็นชุดสำเร็จก็มี
กันได้นะคะ
ผ้าทอง นี่อย่างนี้เย็บเขาเย็บมาแล้วไหมคะ มาแล้วแต่ว่าลายลายมันไม่สวย ลายไม่ถูกใจ เยอะอยู่ เยอะอยู่ วันนี้มาเดินคุ้มมากเลยค่ะ แลนแลนเดินทุกซอยเลย ถ่าย ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่ง แต่ว่าสินค้าที่นี่มีเยอะ แล้วก็ออกมา ทะลุ ต้นไม้ โชว์เลยนะคะเนี่ย โชว์เลย สนใจมาเลือกซื้อได้เลยนะคะ โอ้นี่ไม่ต้องกลัวติดลม ลุยน้ำได้ด้วย ล้อใหญ่มาก ล้อใหญ่มากเลยไม่ต้องกลัวติดลม รอข้ามถนนนะคะพอดีขบวน ขบวนรถเขาเรียกรถอะไรอะรถลุย ท้องทุ่งท้องนา ดูต้นไม้ค่ะ รอข้ามถนน จุดนี้นะคะก็ มีไม้ชนิดต่างๆค่ะ ถ้าท่านใดอยู่ใกล้นะคะเชิญชวนนะคะมาเดินงานเกษตรศาสตร์กำแพงแสนกันค่ะ มาเดินงานเกษตรกำแพงแสนกันงานถึงวันที่ วันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็สามารถมาเดินซื้อไม้กันได้ค่ะที่นี่มีไม้หลายอย่างหลายชนิดให้คุณเลือกซื้อไม้ดอกไม้ประดับไม้กินผลโดยเฉพาะไม้กินผลนะคะที่นี่มีเยอะมากเลย แล้ว แนะนำผู้ชมทางบ้านนะคะเดินกันให้ทั่วๆนะ เดินให้ทั่วๆ เดินไปด้านหลังด้วยนะคะโซนโซนด้านหลังนะด้านหลังบ่อน้ำ ด้านหลังบ่อน้ำก็จะมีร้านต้นไม้นะคะ ก็สามารถเดินไปชมได้ เนี่ยร้านนี้เฟิร์น ร้านนี้มีเฟิร์น เฟิร์นเขากวางเยอะเลย กล้วยไม้ มะทันเขียวมรกต มะนาวยักษ์โอ้มะนาว ลูกเบิ่มมะนาวมะนาว มะนาว มาดูมะพร้าวค่ะมะพร้าวสีทอง ดูสิ การพัฒนา มะพร้าวลูกเขียวๆทำให้เป็นลูกสีทองได้ ทองสุก เปลือกนิ่ม น้ำหวาน ต้นเตี้ย วิ ดูสิสวยมากอะ สามปีออกผล แล้วก็มีดอกบัวด้วย บัวสามสี ดูร้านนี้ค่ะ ดอกเบญจมาศดอกหน้าวัว เบญจมาศหน้าวัว กุหลาบเวียดนาม กุหลาบไทย
ท่านเจ้าของรถยนต์ฮอนด้าหมายเลขทะเบียนเก้ากไก่ทอผู้เฒ่า
มีครบทุกอย่างพริกสีสีก็มีค่ะ
สามสี่สองแปด
คนเยอะ
กรุงเทพมหานคร ขอความกรุณาเลื่อนรถของท่าน เนื่องจากรถของท่านจอดกีดขวางการจราจร ขอบคุณครับ
มะม่วง อ่ะจริงเหรอ เซียนท้อ เซียนท้อผู้ชมขาดูเซียนท้อสิ ตอนแรกแลนๆนึกว่าพลาสติก อุ้ยนึกว่าเป็น เป็นพลาสติก เอาพลาสติกมาห้อย อันนี้ผลจริงเขานะคะ เซียนท้อ เซียนท้อรักบี้ รักบี้ไต้หวัน มีแก้วเจ้าจอมด้วย ดูมะพร้าวพันลูกเล็กๆ ลูกจิ๋วเดียวอ่ะ เดี๋ยวนี้มีหลากหลายมากเลยค่ะ เนี่ยมาเจอมะพร้าวสีทองอีกแล้ว หน่อกล้วยมาเป็นดงแบบนี้เลยค่ะ กล้วยไข่กล้วยหอม มาเดินกันนะคะ งานเกษตรกำแพงแสนค่ะ ถึงวันที่สิบนะคะ งานถึงวันที่สิบ สิบธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เชิญชวนให้ทุกท่านมาเดินงานนะคะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะ ว่าคลิปต่อไปแลนแลนจะพาผู้ชมทางบ้านไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนกลับเดี๋ยวหาซื้ออะไร กลับไปทาน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ